สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเนาะทุกคน เรามาดูกันว่าสถานการณ์ ในช่วงนี้ ที่เราได้พบได้เจอนะคะเราจะเจอกับอะไรนะคะที่จะเป็นแนวทางให้กับเรานะคะ เราลองมาดูเป็นแนวทางนะคะทุกคน ก่อนอื่นยายขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มากดไลค์เป็นกำลังใจให้ยายกดติดตามยายนะคะ ทุก การกดไลค์เป็นกำลังใจที่ทำให้ยาย มีกำลังใจที่จะ มาทำสิ่งดีๆบอกกล่าวสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์รอบตัวเรานะคะรอบตัวเรา การงานนะคะการงานการเริ่มอะไรใหม่ๆการมีความคิดสร้างสรรค์ การมีจุดหมายการมีเป้าหมายของคุณ นะคะ ด้วยมือของคุณเลยค่ะ นะคะนี่คือตัวคุณในเวลานี้นะคะความคิดความอ่าน การสร้างผลงาน ที่จะเติบโตไปข้างหน้านะคะนี่คือตัวคุณ คุณเป็นคนมีไฟ ที่จะ กระทำแล้วเรามาดูสถานการณ์กันว่าสถานการณ์ของคุณ ต้องใช้วิธีใดก็ได้วิธีหนึ่งเพื่อเป็นผลบวกของตัวคุณเองนะคะ ถ้าคุณคิดที่จะก้าวหน้าหรือคุณคิดจะ พัฒนาตัวเองไปในข้างหน้ามันต้องมีอะไรเสริมขึ้นมาบ้างนะคะ ในตัวตนของคุณ เรามาดูนะ ว่า ความหวังของคุณความอุดมสมบูรณ์ความที่คุณทำอะไรแล้วสำเร็จ ถ้าคุณอยากจะให้มันผ่านตรงช่วง ความมาถึงจุดนี้นะคุณต้องใช้วิธีใดวิธีหนึ่งที่คุณจะสามารถลุล่วงไปถึงตรงนั้นโดยไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ไพ่ได้ออกมาชี้แนะนะคะ การที่จะสร้างสรรค์อะไรผลงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณตอนนี้ มันต้องมี การที่เทคนิคอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่เป็นผลบวกของตัวคุณแต่ไม่ให้ใครเดือดร้อนเพื่อความสำเร็จ นะคะอันนี้คือไพ่ได้ออกมาเป็นไกด์นำทางเป็นชี้แนะนะคะ คุณต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวตอนนี้นะคะเพื่อที่จะ ได้ไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกอย่างที่ เกิดขึ้นภาวะเกิดขึ้นรอบตัวคุณตอนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ นะคะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนเรายังไม่รู้แต่เรา มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะ เราจะเจอกับสิ่งที่คุณ คิดว่า จะต้องสู้ นะคะแต่ขอให้มีสตินิดหนึ่งการเปลี่ยนแปลงของคุณจะอาจจะทำให้คุณตัดสินใจ อะไรสักอย่างหนึ่งกับตัวคุณเกี่ยวกับความมั่นคง อนาคตของคุณนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้ขอให้คุณ สู้หรือทำอะไรอย่างระมัดระวังว่าเด็กถือดาบเนี่ยมีโอกาสพลาดได้นะคะเด็กถือดาบได้เกิดขึ้นเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวัง สร้างสมดุลให้กับตัวเองใช้ความคิดสมองเยอะๆแล้วก็สร้างความ ร่วมมือคุณต้องมี คนช่วยอ่ะ คือการที่คุณจะบรรลุเป้าหมายอะไรสักอย่างตอนนี้ คุณต้องมีตัวช่วยต้องมีคนช่วยต้องมีคนมาประสานงานให้คุณ เป็นคนที่คุณอยากจะเจริญเติบโตและความมั่นคงของตัวเองคุณต้องมีบุคคลเข้ามาช่วย เพื่อให้มันเกิดความสำเร็จนะคะ นะ นี่คือคุณที่จะเจอ ในสิ่งนี้ต่อไปนะคะเรามาดูกันว่า ระยะนี้ไพ่ใบนี้ได้เกิดขึ้นบ่อยมากคือการที่คุณจะต้องใช้เซนส์สัมผัสของตัวเองด้วยดุลพินิจของตัวคุณเองด้วยว่าคุณจะก้าวพ้นออกไปจากตรงนี้ได้อย่างไร คุณจะสำเร็จงานนี้ได้อย่างไรคุณต้องคิดและใช้ดุลพินิจ ให้มากๆนิดหนึ่ง นะคะ จนก้าวไปถึงความมั่งมีเงินทองของคุณนะคะสิ่งที่คุณหวังไว้ ใช้ดุลพินิจ ที่คุณจะก้าวผ่านตรงช่วงนี้ออกไปได้อย่างไรนะคะ เพื่อที่จะไปคว้า10เหรียญ ตรงนั้นใช้ดุลพินิจใช้ความคิดความรู้ความสามารถ ใช้สิ่งที่คุณมีเขาเรียกว่าพรสวรรค์ของตัวคุณด้วยนะคะคุณมีพรสวรรค์อะไรนำตรงนั้นออกมาใช้นะคะ เพื่อที่จะนำไปถึง10เหรียญนะคะ แล้ว จงมองการไกลนะคะการที่จะก้าวไปข้างหน้าการที่จะเดินไปข้างหน้าการที่จะไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่ง การที่จะ ได้ มีทรัพย์สมบัติการที่ความมั่นคงของคุณจะเกิดขึ้นต้องมองการไกลนะคะคุณจะพบเจอคน ที่ คือคนร่ำคนรวยอ่ะคนมี เงินมีทอง คนที่มีฐานะ เข้ามาส่งเสริมคุณได้ช่วงนี้ขอให้ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งจะทำอะไรพิจารณาดูแลให้ดีๆคุณต้องเจอแน่คนที่จะเข้ามาช่วยคุณตอนนี้ คุณจะพบเจอคนแบบนี้ นะคะ เราต้องให้เวลากับตัวเองนิดนึงเพราะการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้นนะคะไปสู่สิ่งที่ดี คุณ ต้องมี ความคิดสร้างสรรค์สร้างผลงานเพื่อตัวเองคุณต้องกระตือรือร้นที่จะ active ตัวเองด้วยนะคะเพราะว่า เด็กถือไม้นะคะต้องมีความ active ตัวเองด้วยพยายามมุ่งมั่นไปถึงตรงนั้นให้ได้นะคะคุณต้องพยายามไขว่คว้าเอาตรงนั้นมา สู่ตัวคุณให้ได้คุณต้องการ10เหรียญคุณต้องการ9เหรียญคุณต้อง10เหรียญ9เหรียญนี้เกิดขึ้นในความคิดของคุณนะ9เหรียญเนี่ย10เหรียญเนี่ยคุณมีโอกาสเจอสิ่งแวดล้อมที่ดี จะต้องพบเจออะไรที่ดีสัก อย่างหนึ่ง หรืออาจจะมีใครมาช่วยส่งเสริมคุณตรงนั้นเพื่อไปถึง9เหรียญ อาจจะไม่ร่ำรวย มหาศาลแต่บรรลุเป้าหมายของคุณแต่คุณต้องมี passion คุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองด้วยมีความรู้ความสามารถที่จะทำตรงนั้นด้วยนะคะเพราะว่าเด็กถือไม้ได้เกิดขึ้นและต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าคนสมัยนี้ ก็ จะอารมณ์นะคะอารมณ์อารมณ์อารมณ์นะคะอารมณ์ นะคะขอให้ ใช้สติสมาธิให้แน่วแน่ถ้าคุณจะบรรลุเป้าหมายไปถึงตรงนั้นนะคะขอให้คุณ โชคดีโชคดีนะคะ ยายขอให้คุณ พบเจอกัน แต่ความสุข นะคะความสุขความเจริญรุ่งเรืองสิ่งใดที่คิดไว้จะทำไว้ขอให้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะพบเจอแต่คนดีๆขอให้โชคดีโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ